จังหวัดสุรินทร์มีการจัดพิธีเชิญสิ่งของพระราชทาน จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในการมอบผ้าห่มและยารักษาโรคช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาครับ นายจำเริญแหวนเพชรครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานในพิธีเชิญสิ่งของพระราชทาน จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบผ้าห่มและยารักษาโรคจำนวน 2,000 ชุด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ที่อพยพจากสถานการณ์ความบ่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งพักอาศัยอยู่ศูนย์พักพิงชั่วคราว2หม่อง อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองสุรินทร์ ก็คือภายในศูนย์ที่มีการจัดเตรียมไว้ต้องขอบอกว่าบ่ระบุสถานที่เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับ
ค่ะ
โดยนายประภาสศรีจันเวียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ปลัดจังหวัดสุรินทร์เหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุรินทร์หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมในพิธีครับ
ค่ะสำหรับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะคะเป็นมูลนิธิในพระบรมราชูปถัมภ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงให้ความห่วงใยต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยในทุกพื้นที่โดยเฉพาะในสถานการณ์เร่งด่วนหรือวิกฤตเพื่อให้ประชาชนได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงทันท่วงทีและลดผลกระทบต่อการดำรงชีวิตประจำวันสำหรับการสนับสนุนในเทื่อนี้ค่ะสะท้อนให้เห็นถึงความห่วงใยจากสถาบันพระมหากษัตริย์ผ่านมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ตลอดจนความร่วมมือของทุกภาคส่วนในจังหวัดสุรินทร์ที่ซอยกันร่วมแรงร่วมใจดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ปลอดภัยและได้รับการซอยเหลืออย่างเหมาะสมในช่วงสถานการณ์วิกฤตค่ะ ซึ่งนายจำเริญแหวนเพชรท่านผู้ว่าท่านก็บอกว่าทางจังหวัดสุรินทร์นะคะได้ประสบ เรื่องของเหตุการณ์ที่ผ่านมามีการบริหารจัดการว่าสิเป็นการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพพร้อมขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่นะคะให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยซะก่อนให้ฟังเสียงการแจ้งเตือนแจ้งข่าวจากทางการก่อนจนกว่าสถานการณ์สิคลี่คลายและได้รับการยืนยันจากรัฐบาลว่าปลอดภัยนั่นเองก็ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารจากแหล่งที่เชื่อถือได้ค่ะ
ไปฟังเสียงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับว่าถึงเรื่องของการบริหารจัดการศูนย์พักพิงครับ
นะครับมีพื้นที่ต้องอพยพทั้งหมด 5 อำเภอ 43 ตำบล 443 หมู่บ้าน ซึ่งมีประชากรที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายอพยพประมาณ 120,000 คน ณ ขณะนี้เนี่ยเราก็ได้อพยพมาแล้วประมาณ 30,000 คนนะครับ ซึ่งเรามีศูนย์รับผู้พักพิงทั้งหมด 121 ศูนย์ ณ ขณะนี้ก็เข้ามาที่ศูนย์แล้วประมาณ 58 ศูนย์ แล้วเราก็ กำชับให้มีการอพยพในกลุ่มที่ยังเหลืออยู่ให้ออกมาจากพื้นที่ให้หมด เหลือไว้เฉพาะผู้รักษา ทรัพย์สินของหมู่บ้าน คือชลบ.
ผู้นำหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นพี่น้อง ที่อยู่ในพื้นที่เป้าหมายทั้งหมดทั้ง 443 หมู่บ้านต้องอพยพออกมา เนื่องจากว่าเราก็มีรถทั้งท้องถิ่น ถ้าตกหล่นก็ยังมีรถทหารตำรวจขนส่งจังหวัดที่พร้อมที่จะไปรับพี่น้อง ในส่วนของศูนย์อพยพที่เรารับตอนนี้เนี่ย ในอำเภอเมืองเขตอำเภอเมืองจุดใหญ่ที่สุดก็คือที่นี่นะครับมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ซึ่งเรารองรับได้ 8,000 ถึง 10,000 คน ณ ขณะนี้ก็ประมาณ 4,000 คนนะครับ แล้วก็จุดที่ 2 ที่รองจากนี้ไปก็เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ซึ่งรองรับได้ประมาณ 8,000 คน 5,000 คนนะครับก็เมื่อเช้าก็น่าจะ 2,000 คนกว่าแล้ว แล้วก็กระจายไปทุกอำเภอตามที่เราบริหารจัดการไว้ แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นว่าพี่น้องมาแล้วเนี่ยพี่น้องมีอาหารกินครบ3มื้อที่อร่อยที่มีคุณภาพดีแน่นอน มีที่หลับที่นอนนะครับ แล้วก็ได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเรื่องของความสงบเรียบร้อย เรื่องของการพยาบาล การแพทย์ ซึ่งเรามีคุณหมอรพสตไปดูแลอยู่เวรทั้งคืน ผู้ที่เจ็บป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุเราก็จะจัดเป็นโซนเป็นสัดส่วนให้อยู่ใกล้ลูกใกล้หลานใกล้ครอบครัว แล้วก็มีคุณหมอตามมาดู ส่วนเด็กๆ ซึ่งในพื้นที่อพยพของเราทั้งหมดก็โรงเรียนก็ปิดทำการ คุณครูก็จะตามมาจัดกลุ่มน้องๆ ตามหมู่บ้านที่เราตามตำบลที่เราจัดไว้ เพื่อที่จะมาทำกิจกรรม ของกลุ่มเด็กๆ ให้มีความต่อเนื่อง ซึ่งอันเนี้ย จังหวัดสุรินทร์เรามีความพร้อม เราก็ได้รับการดูแลทั้งทุกฝ่ายนะครับ โดยเฉพาะศูนย์ที่ทำการศูนย์อพยพไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการ ไม่ว่าจะเป็นศาลาของชุมชน อาคารสถานที่ราชการ และก็วัดต่างๆ ซึ่งหลวงพ่อท่านเจ้าคุณต่างๆ ท่านก็มีทีมดูแล